สวัสดีพี่น้อง FC เซียนอีสานทุกท่านกับผม ลุงเขียวกับผม มื้อนี้ก็มานำกันกับคุณพ่อถาทางนี้ครับพ่อถาครับผม
สวัสดีครับพ่อถาเซียนอีสานครับผม
สิไปยังพ่อถามื้อนี้
มื้อนี้ก็เข้าฮั้วเข้าสวนว่าสิว่าเลาะเบิ่ง สวนสันนี่ยันนี่
มื้อนี้สิมาหาแมงเม่า
สิมาหาแมงเม่าครับ
เอาไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามันสิมีบ่มีเนาะพ่อถาเนาะ
ครับผม
เอาติดตามเบิ่งนำกันพี่น้อง เอาพ่อถา พ่อถา อันนี้เป็นควายหนู ควายหยังพ่อถานี่
โอ้ย นี่แหละพวกแมงเม่า
เอา มันคือเป็นควาย คือควายหนูแท้ คือควายหนูแท้
นี่ล่ะ แม่นล่ะ แมงเม่าแท้เลยนี่
ที่
นี่ล่ะ
เอา จักแล้ว หนึ่ง สอง ปั๊บ เอา บาดนี้หลังจากเอาไปหามาแล้ว เขาก็สิทอดพี่น้อง วุบ วุบ บ่ฟุบ โอ้ย เสียสูเลยทอดแมงเม่าพี่น้อง บาดนี้ไม่ตัวเบิ่งนะ
แมงเม่าไฟแดง
แมงเม่าไฟแดงพี่น้อง หลังจากไปหามาก็ได้มาหลายตัวอยู่พี่น้อง พ่อถาว่าทอดกินก็แซ่บพี่น้องเอ้ย
เครื่องหม้อพุ่น
ทอดกรอบๆเนาะพ่อถาเนาะ เบิ่งได้พี่น้อง มืด
ทอดไปเรื่อยๆ คันบ่กรอบมันบ่แซ่บจ้ะ คันแข็ง นี่ล่ะ มีคนไฟเอาหอมๆ เสียงมันสุดยอด เฮ็ดให้กินอยู่ตรงไหนตรงหน้า
เห็นมาแล้วเขาก็มาเฮ็ด มื้อนี้เป็นทอดกรอบแมงเม่าเนาะพ่อถาเนาะ พ่อถาว่าให้กรอบๆเลยพี่น้อง เบิ่งแหน่
นี่ตัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกัน กินคนละตัวก็อิ่ม
เอา ก็รอไปอยู่ไปกินนำกันเนาะพ่อถาเนาะ
โอ้
หลังจากไปหามาแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่เสียบลอง
คือว่าสิกรอบไปพ่อถา
บัว บัว
มันกรอบมันบ่ หมอเฮาโอ้ยเอาไม้ห้องนี่มันฮ้อนหมอเฮามันก็หน่วยหน่อยก้อนเตาเนาะพ่อถาเนาะ พุ่นน่ะ บาดนี้นี่พี่น้องหลังจากกันมาเอามาหยังกันฮะสิกินนั่นคาราบาว
เนื้อเป็ดเนื้อเป็ด
<laughs> ห้วย เพิ่นสิใส่ <coughs> เพิ่นสิใส่ยาโดบพี่น้องมื้อนี้เพิ่นสิกินยาโดบ เพิ่นสิใส่ยาโดบพี่น้องมื้อนี้เอา โอ้ยเรื่องนี้พี่น้อง
โอ้
เอาคือว่านั่นมันหลายคือว่ามันอยู่กาบมันติพอทาเนี่ยมัน
เนื้อ
เออ
โอ้เดี๋ยวผมสิ
โอ้เสียงหยำเป็นตะกรอบแต่พอทา
มันกรอบ เนื้อหลายเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย จะไม่มีหมองเลี่ยมเลย
เบิ่งเลยพี่น้องเบิ่งเพิ่นกินเลย
ให้ตัวมัน เนี่ยกันเอาไอ้ ทอดกรอบๆมัน อยู่แข็ง เนื้อ
นี่พี่น้องโอ้ยฟังเสียงหยำบ่คักเลยเบิ่งเสียงหยำพี่น้อง
ผมว่ากินเสียใจอ่ะ
บอกพี่บอกน้องเนี่ยรสชาติเป็นได้พอทา
กัน ข้าวทอดกรอบๆ ก็ กรอบนอกนุ่มในนะเพิ่นว่า
กรอบนอกนุ่มใน
แม่น
มันคล้ายๆกับทุเรียนตัวนี้ มึงนี่พี่น้อง
เนี่ยข้างในมันบ่กรอบเด้อ
ห่อมันกรอบแตะเปียก
แม่น
มันบ่
มัน อร่อยมากเลยอ่ะ กินได้หมดทุกอย่างทุกอย่าง เป็นพวกมันเป็นยา โอ้โห
มันห่อนหรือมันพอได้ตายอยู่นี่
ฮ้อน
<laughs>
เป็นยาเยอะ มัดใส่มัดพุ่ง มัดในตัวน้ำตัวในตัวนี่ เฮาเอิ้นว่า บ้านเฮาเอิ้นว่า ขี้
บีออกให้พี่น้องเบิ่งกันนะพ่อตา
มันจะบ่มีมันจะมีแต่หากไม้
โอ้เป็นใส่เป็นนั่นเล่นบ่เป็นมันเพิ่นเล่นบ่พ่อตา
ครับผม มันจะ เพราะว่ามันแมงนี่มันกินหากไม้
งาบเข้าไปโอ้อาหารเพิ่นนี่เป็นหากไม้เห็นบ่
มัน มันกินแต่ตัวนี้ <coughs> อืม มีกินเยอะ
เขาเจ้าคือว่ากินแล้วมันเป็นยาโดบกินแล้วมื้อแลงเสนอนบ่ล่ะพ่อตา เขาเจ้าคือว่ากินแล้วมันเป็นยาโดบกินแล้วมื้อแลงเสนอนบ่ล่ะว่ามันสิ อยู่มาคืนสอดแจ้งติหั่นนี่
มันบ่นอนกันนำความมืดขึ้นจากจัง
<laughs>
โลกาเนี่ย
โอกา
<laughs> โลกาทำหน้า
หน้าก็ดำแล้วๆนี่นะ
มันจะมองกันวางกันตามไปเนาะ
เบิ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้พ่อถาว่าทอดกรอบๆกินมันสิเข้ากันพอดีพี่น้อง
อัน ยิ่งดีก็มีไอ้ ทอดใบประกวดใส่กัน
อืมเออใส่ใบบักกูดเนาะพ่อถามื้อรุ่นเราต้องใบบักกูดใส่หยังจั่งซี้พร้อมเนาะ
เราของเฮาที่หน้าเฮามันบ่มีใบประกวด
มื้อนี้เราเฮ็ดแบบกินแบบง่ายๆก่อน
ก็กินแบบง่ายก่อน
แต่ว่าคลิป ต่อไปคันเราไปหานี่เราต้องมาได้หลายกว่านี้เราสิมาเฮ็ดกินแซ่บๆเฮ็ด คันเราตำใส่บักม่วงสิได้บ่
ได้
ตำแจ่วเนาะพ่อถาเนาะ
ครับ
คันได้มาหลายตำแหน่ทอดแหน่
แต่ว่าอันมันได้ไงกันมื้อนี้ให้ผมกินผู้เดียวจ้ะ
เออเอา ก็ ขอบคุณสำหรับแฟนคลับ FC สำหรับการติดตามขอให้เซียนอีสานเนาะพ่อถาเนาะ
ครับผม
ที่เป็นกำลังใจให้เฮา ดีเสมอมา
ครับ
ว่า ทีมงานเฮาสามหนุ่มสามมุมเฮาสิไปหาหยังเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งก็ หาหยังเฮ็ดหยังให้พี่น้องชมก็ติดตามเบิ่งในคลิปต่อๆไป
ติดตามไปเรื่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม สำหรับคลิปนี้เซียนอีสานก็สิขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ